มาดูข่าวประชาสัมพันธ์ในเรื่องของท่านที่ชื่นชอบฟุตบอลกันบ้างนะครับเป็นการรับสมัครการแข่งขันฟุตบอล7คนประเภทประชาชนทั่วไปนะครับผัง45ครับครั้งที่3แล้วครับในครั้งนี้นะครับผัง45นี้อยู่ที่ตำบลน,นิคมพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลน,นะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าต้องการที่จะร่วมส่งทีมเข้าแข่งขันฟุตบอล7คนครับประเภทประชาชนทั่วไปนะครับ สามารถที่จะส่งเข้าแข่งขันได้เลยครับเขาจะเริ่มทำการแข่งขันในวันที่1 0ถึง11กุมภาพันธ์2567นะครับค่าสมัครทีมละ2,000บาทครับนะครับค่าสมัครทีมละ2,000บาทรับจำนวน24่ทีมนะครับทีมใดที่สมัครแล้วก็ยืนยันสิทธิ์เลยครับทีมละ5 0 0บาทยืนยันสิทธิ์ก่อนเลยครับยืนยันสิทธิ์นี้ก็คือมัดจำทีมครับ มัดจาทีมก่อนเลยครับห้าร้อยบาทนะครับว่าเราจะแข่งขันแน่แหละนะครับมัดจําทีมห้าร้อยบาทนะครับแต่ค่าสมัครเต็มๆคือสองพันบาทต่อหนึ่งทีมนะครับทีมหนึ่งก็ลงแข่งเจคนครับมีสำรองก็แล้วแต่ครับกี่คนก็ได้สำรองนะครับแต่ลงแข่งเจ็ดคนครับนะครับแล้วจะบอกทําไมนะว่าลงแข่งเจ็ดคนก็ระบุ7จคนไปแล้วนะครับแล้วทีนี้ในส่วนของ เงินรางวัลนะครับเงินรางวัลเนี่ยรวมทั้งสิ้นประมาณ2 2 0 0 0บาทครับนะครับรวมทั้งสิ้นประมาณ2 2 0 0 0บาทครับก็จะแบ่งเป็นชนะเลิศเนี่ยอ่ะขออภัยครับชนะเลิศนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ชนะเลิศครับชนะเลิศเลิศลอลิงครับไม่ใช่รอรอเรือนะครับเลิศลอลิงชนะเลิศ11,000บาทครับ แล้วก็รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้เงินรางวัล5,000บาทครับแล้วก็รองชนะเลิศอันดับ2ได้เงินรางวัล3,000บาทแล้วก็รองชนะเลิศอันดับ3ได้เงินรางวัล3,000บาทนะครับหลังจากนั้นก็มีรางวัลสาหรับนักเตะยอดเยี่ยมมีรางวัลสําหรับดาวซันโวมีรางวัลสําหรับประตูยอดเยี่ยมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้า ท่านต้องการที่จะส่งทีมเข้าแข่งขันนะครับสามารถติดต่อได้เลยที่เบอร์0632067431ครับนะครับ0632067431ครับแล้วก็อีกเบอร์หนึง097232อ่ขออภัยครับ09732327393นะครับ097 3 2 3 2 7 9 3ครับนี่คือหรือจะติดต่อผ่านทาง Facebook ที่น,นะตรงนี้ได้เลยนะครับในเรื่องของรายละเอียดการแข่งขันอะไรแบบนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามเพื่อข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับเ,เขาจะจัดการแข่งขันเนี่ยวันที่1 0 1ถึง11กุมภาพันธ์2567นะครับที่สนามฟุตบอลบ้านผัง45ตำบลน,นิคมพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลน,นะครับ ซึ่งเป็นการแข่งขันฟุตบอลประเภท7คนนะครับสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับท่านใดที่ต้องการจะส่งทีมเข้าแข่งขันเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลก่อนได้เลยครับนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลกันก่อนได้นะครับโทร0 6น2 0 6 7431ครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง3 9 7 3 2 3 2 7 9 3นะครับติดต่อสอบถามข้อมูลกันได้เลยนะครับกับการแข่งขัน ฟุตบอลจิตคนประเภทประชาชนทั่วไปผัง45ครับครั้งที่3ครับ